ศัลยกรรมอันดับหนึ่งของผู้ชายที่มาทำกันเยอะที่สุดก็คือศัลยกรรมตาบนและก็ตาล่างนั่นเองค่ะ พูดถึงตาบนก่อนเนาะปัญหาของเราคืออะไรจะได้ไปวิเคราะห์ว่าเรามีปัญหานั้นไหมอันดับแรกก็คือ ตาไม่สดใส ถ้าจะสดใสต้องเห็นลูกตาดำ 90%ค่ะ แต่ในผู้ชายเราไม่ต้องเห็นชั้นตาชัด หรือจริงๆเราไม่ควรเห็นชั้นตาเลย เป็นชั้นตาหลบในแต่ว่าตาสดใสนั้นหล่อที่สุดค่ะ อันดับที่ 2 ก็คือชั้นตาสองข้างไม่เท่ากัน ก็เป็นปัญหาระดับชาติ อันดับที่ 3 ก็คือไขมันเปลือกตาตรงนี้มันหายมันก็จะดูหลุบเข้าไปเลย อันดับ 4 ก็คือตามีหลายๆชั้นสองข้างก็คือชั้นเยอะแยะไปหมดเลยก็ต้องเก็บรวมกันนะคะ แล้วก็อาจจะม้วนชั้นตาเข้าไปข้างในแล้วก็ปรับกล้ามเนื้อตานะคะ อันถัดมาก็คือหนังตามันแบบนูนอะคือมันไขมันเปลือกตามันเยอะเกินก็ทำให้ดูตานูนทั้งสองข้างนะคะ ถัดมาก็คือคนแก่หนังตาก็เหี่ยวตาก็ตกปิดตานะคะ อันถัดมาก็คือหางตาตก เห็นผู้ชายหลายคนมากว่าเราต้องเห็นผู้ชายที่มันแบบหางตาตกมากๆอย่างเงี้ย อันนี้อาจจะต้องแก้ด้วยการ Endotine หรือว่า Foxy Eye แล้วแต่เคสนะคะ ทีนี้การแก้ไขเนี่ยการทำตา 2 ชั้นในผู้ชายเนี่ยต้อง concern หลายจุด อันดับแรกก็คือเราแค่ทำให้เขาเนี่ยเห็นลูกตาดำมา 90%เพื่อความสดใส แต่ต้องไม่เห็นชั้นชัดเจน เป็นตา 2 ชั้นหลบในหรือว่าเห็นชั้นตาแค่นิดเดียวเพื่อให้ยังคงความแมนอยู่นะคะ ทีนี้ในเรื่องของ Endotine นั้น ผู้หญิงอะตากับคิ้วควรจะห่างกันเราถึงจะสวยละมุน แต่ของผู้ชายตากับคิ้วเขาใกล้กันได้ แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะใกล้กันเกิน ดังนั้นผู้ชายคนไหนที่มันมีแบบกระดูกโหนกคิ้วสูงมากๆเนี่ยหลายท่านนะมันจะทำให้เกิดปัญหาที่ว่าคิ้วมันกดลงมาเยอะ และตากับคิ้วก็จะใกล้กันจนเกินไปทำให้ตาเนี่ยไม่สดใสเลย ก็อาจจะต้องแก้ด้วยการ Endotine ขึ้นไปแต่เราจะ Endotine ในผู้ชายนิดเดียวจะไม่เท่ากับผู้หญิง เพื่อไม่ให้เกิดความสาวนะคะ แล้วใครหนังตาตกก็เก็บหนังตาที่มันแบบเหี่ยวมันห้อยตกเกิดจากวัยนะคะ ใครตาหลุบลงไปไขมันหายเราก็เติมไขมันเปลือกตา ใครตาหลายชั้นไม่สดใสเราก็เย็บกล้ามเนื้อตา แล้วเราก็กรีดชั้นตาทั้งหมดให้มารวมกัน แล้วก็ม้วนเป็นชั้นตาหลบในให้เท่ๆนะคะ ส่วนตาล่างก็แค่2อย่างนั่นแหละทุกคน ถุงใต้ตา มันเป็นถุงใหญ่เราก็ต้องจัดเรียงไขมันใต้ตาให้เรียบ หรือว่าถ้าหนังมันห้อยแล้วก็ต้องกรีดตรงขอบตานะคะ เพื่อที่จะเก็บหนังใต้ตา แต่ว่าก่อนจะจบคลิปนั้นมีปัญหาหนึ่งที่ผู้ชาย มีปัญหาทำเยอะมากก็คือใต้ตาผมดำอะค่ะผมอยากจัดเรียงไขมันใต้ตาขอให้เพิ่มเป็นเกร็ดความรู้นะคะ การจัดเรียงไขมันใต้ตากับความดำของใต้ตาไม่เกี่ยวข้องกัน การจัดเรียงไขมันใต้ตาเนี่ยคือใต้ตาเนี่ยมันนูนมันเป็นถุงก็จัดเรียงให้มันเรียบ แต่ถ้าใต้ตาดำต้องดูว่าดำมาจากอะไรดำมาจากกรรมพันธุ์ดำมาจากภูมิแพ้ดำมาจากการชอบขยี้ตาหรือว่าดำมาจากการนอนน้อย ซึ่งทั้งหมดเนี้ยเรามีสารต่างๆ ที่อยู่ในเซตผิวที่ช่วยฉีดให้ใต้ตาเนี่ยขาวขึ้นได้ แต่เราจะหวังพึ่งสารอย่างเดียวก็ไม่ได้ต้องปรับเปลี่ยนพฤติกรรมที่ทำให้เกิดใต้ตาดำด้วยค่ะขอให้ผู้ชายทุกคนมีตาหล่อๆมาให้สาวๆมองแล้วหลงไปตามๆกันเลยนะคะ